ท่านคงเคยดูคลิปตกหมึกทั่วไป แต่คงไม่เคยเห็นเทพแห่งการตกหมึก
ในคลิปวิดีโอนี้
เราก็เลยจะไปตามหา
หมึกยักษ์ในตำนาน
ที่มีเรื่องเล่าว่ามันหลบซ่อนอยู่ในทะเลลึกยามราตรี
เราก็กระโดดน้ำลงไป
และจับพวกมันกินซะเลย
ไปแดกปลาหมึกก็ได้ เย้
ลูกเรือถึงก่อนแล้ว เอาล่ะทอดสมอได้ ว้าว นะตอนนี้เราเจอคราเคนไหมอุ้ย
เต็มเลยดู น้องปลา
What is that? เพื่อนรู้ไหมว่าปลาหมึกเนี่ยมันไม่ได้มาเล่นแสงแต่ปลาเล็กมันมาเล่นแสงและปลาหมึกก็มากินปลาเล็กอีกที
โอ้
ใช่ใช่ตอนนี้เนี่ยเราจะตามหาคราเคนจุดบริเวณตรงนี้นะครับบอสเจอเบาะแสของคราเคนไหม
เหมือนเราอาจจะต้องฟังเสียง
โอเคทุกคนฟัง โอ้โห
โอ้ เหมือนเขารู้ว่าต้องฟังเสียง
ได้ยินอะไรไหมได้ยินอะไรหรือยัง
ผมไม่ได้ยินเสียงเลยผมเหมือนได้กลิ่นเหมือนปลาตีนเลย
โอเค
โอ้ โหว่าได้กลิ่นอะไร
ผมไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย
ตอนนี้เราไม่สามารถมองเห็นพื้นได้เลยนะครับทุกคนครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าตรงนี้มันน่าจะลึกประมาณ 600-700 เมตรนะนั่นก็คือถ้าเกิดคนต่อกันก็ประมาณกี่คนอะ
ไม่ 700 คน
400 550 450 คน
400-500 คน เดี๋ยวนะ อาจจะเป็นที่อยู่ของปลาหมึกคาเคนอาจจะ1,000 เมตรก็ได้
โอ้โหใช่
โอ้
1,000 เมตรเลย
เมตรเลยเหรอ
โอเคอาเม
อ้าว
เรามาถึงที่แล้วอาเม
เฮ้ยทำมีง่วงนอน
เอ้า แล้วอาโอเป็นคนจ่ายตังค์นะมันเป็นเนี่ย นะ
เอาก็ได้เอาเมฮึบก็ได้พี่คะทำไงอ่ะ
เอา
เอา ได้แล้ว
อะไร
อุปกรณ์
ไหนมาดูซิอุปกรณ์ในการตกหมึกปกติแล้วเขาใช้เหยื่อเป็นอะไรครับ
เอาให้ใครเหยียบปลอม
เอาเก่งเลยทำไมต้องใช้เหยื่อปลอมแบบนี้ล่ะ
เพราะว่ามันไม่ใช่เหยื่อจริง
<laughs> หมึกเนี่ยเขาจะชอบอะไรที่มันเป็นสีสันนะครับแล้วเขาจะมากินจะกินแบบนี้ฟุบหนวดอย่างนี้แล้วเขาก็จะโดนติดพวกยออย่างเงี้ย เอ๊หมึกมันจะอยู่ที่ใต้น้ำหรือว่ากลางๆน้ำครับ
กลาง
อ๋อกลางๆน้ำงั้นก็หย่อนลงไปแล้วก็หย่อนขึ้นหย่อนลง
ทำยังไงอะ
เอาปล่อยสิปล่อยลอก
ปล่อยยังไงอะอ๋อ
จึ๊บ เดี๋ยวให้มันไปประมาณกลางๆน้ำหยุดปุ๊บแล้วก็เอาขึ้นลงเบาๆขึ้นลงเบาๆขึ้นอย่างนี้ละหน่อยพอโอเค
ผมซ้อม ยังไม่ได้
เอาล่ะเพื่อนๆวันนี้ยังไงเราก็ต้องได้ปลาหมึกกลับไปให้ได้เข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว
วันนี้ผมจ่ายเงินค่าสปีดโบ๊ทมา 3,500 บาทเพราะฉะนั้นปลาหมึก1ตัว50 บาทเราต้องขายกี่ตัว จะได้กำไรหรือเปล่านะครับทุกคนไม่น่าจะได้เท่าไหร่
เอาลงไปอย่างนี้เหรอไม่ต้องใส่ไส้เดือนก่อนเหรอพี่
แป๊บนึงนะเดี๋ยว <laughs> มันไม่ได้ใช่ปลาหมึกไม่ได้กินไส้เดือนแป๊บนึงนะผมขออนุญาตไปสอนเขาตกหมึกแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะกลับมา โอ้ my god ทุกคนเห็นไหมตัวดำๆมันไม่เอานั่น มันไม่กินแม่งเอ้ยมันโอ้โห โอ้โห อ๋อมันตกใจไฟใช่ไหมครับ เรานี่เองที่เป็นภาระ
เป็นภาระพี่เขาซะงั้นเลย
เกือบได้แล้วแต่เกือบได้แล้ว
ได้
เมื่อกี้มีหมึกว่ายมาแล้วนะครับนั่นแสดงว่ามีลูกหมึกอยู่มันก็ต้องมีพ่อหมึกแล้วมันจะมีตัวที่มันจัมโบ้ขึ้นเรื่อยๆ
ทวดมันเลยก็ได้
ใช่และคราวนี้แหละเราจะพิสูจน์ตำนานได้แล้วครับเพื่อนๆ
หรือว่ารุ่นทวดต้องเอาเหยื่อใหญ่
ใช่
พี่โอไง
มาการองมาไหม
ไม่เอาหนูกลัวโดนดึงไปข้างล่างอ่ะ
มันก็ลองคิดว่าในใต้น้ำมีอะไรที่จะดึงมาการองลงไปได้
อุ้ยอุ้ย
อะไรอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยมันเกิดปีของผมมันเกิดปีของผม
เอามาอยู่นั่นเออเห็นแล้วเอาดิหย่อนลงไปหย่อนลงไปต่อ
กว่านี้ ช้าๆใจเย็นๆโอ้โหเห็นเป็นเงาเลยอ่ะนี่ตัวดำๆเลยโอ้ my god คุณจะโดดลงไปเอาแล้วนะ โอ้ my god โอเค โอเค ว้าวอีกนิดเดีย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 วทุกคนอีกนิดเดียวโอ้แล้วมันว่ายไปโอ้ my god
อะไร ดำๆผมเห็นดำๆ
ใช่นั่นแหละนั่นแหละหมึก เดี๋ยว
ไม่ใช่ไก่หรอ
วันนี้แหละเราจะโชว์ให้รู้ว่าทุกคนที่เคยออกคลิปตกหมึกทำคลิปตกหมึกเรานี่แหละที่ตึงที่สุดเอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อย พี่รอดูความสำเร็จของทุกคนอยู่นะพี่อุตส่าห์พามาทุกคนสู้ๆนะ
แต่กี่คลิปผมก็ไม่เคยตกได้เลยนะ
มา
มันต้องเป็นคลิปแรกและเราต้องได้มากที่สุด
พี่มองว่าไม่เคยมีใครสักคนที่กระโดดน้ำตอนตกหมึกเพราะฉะนั้นทุกคน เจอกันนะ Let's go
Run.
อุ้ยฉลามอุ้ยเงาอะไรด้านไหน
หนูขึ้นไม่ได้
ขาขึ้นมาแล้ว1 2 3โอเคทุกคนเราจะไม่เล่นแล้วนะ มันจะไม่เล่นแล้วหลังจากนี้เราจะตกหมึกจริงๆแล้วนะครับเรามาจากครึ่งชั่วโมงแล้วไม่ได้สักตัวที่ผมสังเกตได้ตอนนี้นะครับของเราทุกคนเนี่ยเป็น beginner เลยแล้วผมจะไม่โชว์ฝีมือจริงๆนะเนี่ยถ้าเกิดผมแบบปุ๊บมันจะ เวลาทำอะไรต้องมีแบบแผนเหยื่อของเราต้องอยู่ประมาณกลางน้ำอย่ากระตุกมาบนผิวน้ำเยอะเกินไป พอมันมาแล้วปล่อยมันหย่อนก่อนเดี๋ยวพอมันมาติดเหยื่อแล้วค่อยกระตุกขึ้นมา ใจเย็นๆทุกอย่าง จะออกมาดีถ้าเราใจเย็นๆเพ่งสมาธิเปิดประตูมิติ เอาล่ะ ไม่ติดควันการตกมัน สุดยอดจริงๆถ้าเกิดคุณคิดว่ายูทูบเบอร์เนี่ยทำยากไหม จริงๆมันไม่ยากนะครับคุณแค่ต้องการหาคนแบบผมมาหาทำเนี่ยอเมถ้าเกิดมีคนมาถามอเมว่ายูทูบเบอร์ทำยากไหม
ไม่ยาก
ทำไง
เพราะเมียอูอยู่
แล้วก็นอนต่อ ได้ไหม
ไงเดี๋ยวมันก็ขึ้นมา
เมื่อกี้มาบึกมันมาให้เห็นนะแล้วมันก็จากไป
มาให้ภูมิใจก็ได้เดี๋ยวปล่อยกลับไปให้เรือลำนั้นกิน
มา Time lapse let's go ปลาหมึกหอมเหรอครับ
ใช่ครับ
เฮ้ยปูเหมือนสีมันก้างเลยเย้ หนึ่งตัวจุ๊บน้องยัง
พี่เอาไปเลย50 บาท
เอา น่ารักมากเลย
อุ้ยมันใสมากเลยอะ
โอเคเดี๋ยวเราตัวแรกของเรามาแล้วครับด้วยฝีมือของพวกเรา เอาล่ะทุกคน ถึงเวลาที่ศิษย์พี่จะโชว์วิทยายุทธให้กับศิษย์น้องดูแล้ว เอาล่ะตามมาศิษย์น้อง
โอ้ โหขาอ่อนด้วย
โอ้ยพี่เมย์
ฮะ
ทำได้เหมือนกัน
ไหน
เขาเรียกว่า caching นะครับ
ฮะ
caching
แปลว่าอะไร
ที่เราทำอยู่คือ jigging ถูกต้องไหม jigging
ทำไมอู่หน้าหวานจัง
jigging ก็คือการแบบว่าเอาลงเอาขึ้นเอาลงขึ้นแต่พอเป็น catching ก็คือปลาเบไกลแล้วก็ให้มันกลับมานะครับโอเคได้ไหมเป็นยังไงครับ
โอ้โห ไม่ได้เลย
ธรรมดาครับธรรมดาบอกแล้วฝีมืออย่างเงี้ยไม่เก่งอะไร
ฮะ อะไร
มันปลาไปยังไงอ่ะ
นี่ มานี่ทุกคนมานี่
มันไม่เห็นปลาได้เลย
มาดูนี่
ระวังเบ็ด
มาดูใกล้ๆใกล้ๆใกล้ๆเกี่ยวไว้แล้วเปิดลอก ปั๊บ
เกี่ยวไว้
จังหวะนี้ จังหวะที่ เคลื่อนไปเราปล่อยนิ้วมือ
โอ้ รู้แล้ว
แล้วก็ปิดลอกแล้วค่อยๆดึงกลับ ไหน
ได้พี่ตัวสีขาวเลยน่ะ
ไหนว้าวทุกคนรอพี่แป๊บหนึ่ง มันอยู่ไหน ไหนจ๊ะ ปลาหมึกเบบีเอาปลาหมึกไปมี ไปเลยครับผม Let's go ได้อีกตัวหนึ่งหลำหลอมครับฝีมือผมทั้งนั้น
えええええええ。
ไอ้บอสตกที่ไรไอ้บอสแม่งโชคดีจ้าด่าตกได้ยูทูบเบอร์6 ล้าน sub โอ้ยตะกี้มึงใกล้มากครับเพื่อนๆฮะ มีแผนเหรอ เงียบๆเหรอ อะไรมีอะไร โอ้ my god โอ้ my god โอเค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 
เยอะมาก
โอเคโอเคโอเค
เราไม่ต้องไปแย่งใครเลย
ไง มาเร็ว โอ้ยโอ้ยตกเนี่ยโอเคเอามาเอาไปเร็ว ไปแล้วเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ ได้แล้วตัวหนึ่งไปดิอย่าไปเร็วเร็ว
ตัวนึงไม่ต้องส่งเลย
เราหวังว่าคนทางบ้านจะเป็นกำลังใจให้เราอยู่นะครับเราจะทำให้เต็มที่แต่ว่า มีคนเมาเรือแล้วครับ
ไม่ไหว เมาเรือ
เอา เมาเรือเหรอในตอนที่อเมสิ้นหวังเมาเรือให้หันไปหาไอ้ปื๊ด
โอ้โหทั้งใจมาก มันไม่มีปลาหมึกแล้วอ่ะ มันต้องย้ายที่ไปที่นู่น อะไร
ชีพจรเต้นอ่อนมากเลย ให้มันดูไหมมันอยู่ท่านี้ตะกี้ โอ้ผมเชี่ย ขั้นสองแล้วเว้ย เอาไปเอาไป ผ่านไปแล้ว1 ชั่วโมงกับผลประกอบการของเรานะครับเราได้หมึกมาทั้งหมด2 ตัวนี่คือหมึกหอมนะครับส่วนนี่คือหมึกกล้วยนะครับน่ารักมากเลย
ทำไมมันชื่อหมึกหอมอ่ะ
ก็เพราะว่าเนื้อมันหอมกินแล้วแบบอุ้ยหอมมากส่วนหมึกกล้วยก็หอมน้อยกว่าหมึกหอมนิดหน่อยแต่ก็อร่อยคนนิยมกินนะครับรอบสุดท้ายนะครับเดี๋ยวจะพาพี่เมย์กลับแล้วพี่ก๊อตก็เมาเรือแล้วนะครับมาไม่เล่นแล้วเอาจริงแล้วเอาแท้แน่นอนตายแล้ว
อะไรอ่ะ
อะไรได้เหรอ เอาบอสได้เหรอตะกี้แล้วบอสไปกระตุกอ่ะ
ไม่ได้กระตุกผมดึงอย่างเงี้ย แล้วมันก็หลุด้ไปเลยอ่ะ
อุ ยมันต้องกระตุกเว้ยจังหวะตะกี้ ตอนนี้เขาเรียกว่าโอกาสมาถึงแต่คว้าไว้ไม่ได้เพราะว่าไม่มีฝีมือ ไปดูผมดีกว่า
คนเมาเรือ
อะไรเนี่ย อ๋อหมึกหอมอุ้ยพ้นหมึกด้วยครับเพื่อนๆ แล้วเราก็จะเก็บในกระชังนี้นะครับเพื่อให้น้องเสียชีวิตนะโอ้เพิ่งรู้น้องตาสีเขียว
Wow.
โอเคเราเปิดมาปั๊บเก็บไป1 ตัวเรียบร้อยครับวันนี้ผมประกอบการได้มาแล้ว150 บาท
เนี่ยมันติดอันเนี้ย รู้แล้วทำไมมันไม่กิน
ถามว่าพี่บอสสาลาย ต้องเรียกพี่บอสสาลายแล้วอ่ะ ไม่ รูปทรงอะไรวะเนี่ย คุณไม่เข้าใจคือไม่เข้าใจอะไรอย่างหนึ่งคืออเมย์คิดว่าการที่อเมย์ค่อยๆเปลี่ยนท่าอยู่ไปทั้งโหนทั้งนอนทั้งอะไรเงี้ยมันจะช่วยให้อเมย์ไม่เมาเรือ
กำลังหาทิศทางที่ทำให้ไม่อ้วก
อ๋อนี่ดีเหรอ
อันนี้ดีเลย
ทำแบบ let's go ท้อ
ได้ ใกล้แล้วใกล้ใกล้ใกล้
โอ้อาเมีย
อ้าย
โอเคไหม เหมือนอาเมียจะไม่ไหวแล้วนะครับเพื่อนๆครับ
อะไรอะ อะไรอะ จริงเหรอ
ก้อนหิน ก็ก้อนหิน
โอเคสรุปแล้วเราจะปล่อยนะใช่ไหม
ได้ปล่อยเลยไปน้ำปลาหมึกกันเถอะเพราะว่าพี่ไม่ไหวแล้วพี่ไม่อยากกินแล้ว
ตกตั้งนาน
ไม่เอาจะปล่อยน้อง
โอ้โห
นี่สามตัว
มันรอตกต่อใช่ไหม
ขอตกต่อ
จะปล่อยยัง รอตกอยู่
ไปแล้วโชคดีนะ
มันสำเร็จตรงไหนออกคลิปตกหมึกอ่ะ คลิปตกหมึกมันต้องได้กินหมึกบนเรือสิ
ไม่เอาเขากินกันแต่เราจะไม่กินนะเราเป็นคนดีแล้ววันนี้ออกคลิปตกหมึกของอามีอามีก็ไม่ได้กินแล้ว
โอ้โห กลับเลยเหรอ
กลับเลย
น่าจะต้องได้กลับแล้วแหละ
แล้วจะอยู่ทำไมอยู่ไปแกก็ตกไม่ได้
ไม่มีใครตกได้เลย กลับกันเถอะทุกคนแล้วถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามช่องเมพิง
เย้
กด
ปืดด้วย mr peud
แล้วก็เจลู
มันมาแล้ว
แล้วก็มาตล สำหรับวันนี้บ๊ายบาย เอากลับกันเลยไม่ตกแล้ว
ดับฝันอ่ะ